สายรุ่งค่ะทุกคนเห็นไหม <laughs> สวยมากเลยนะ เป็นโค้งใหญ่มากเลยค่ะทุกคน
นี่แกสายลูกสองเส้นเนี่ย ไอ้ก็ ไอ้ก็สเต็ปเก็
ฝนตกแดดออกเนาะมันจะเป็นอย่างนี้ตลอดเลย
regnbue. Ikke mye kjempe. Har har aldri sett ei regnbue. Og nå er det kommet skyer. Det er mørkt.
อันทางฝั่งนู้นไม่ค่อยเห็นเนาะ ทางนี้ชัดมากเลยค่ะทุกคน ลมก็แรงแรง ฝนตกก็แดดออก โอ้โอ้ โอ้ ลมมันโชยมาพัดผมกระจุยกระจาย ฝนตกแล้วก็แดดออกพี่น้องฝนยุบพึ่งยุดตก แล้วก็แดดออกสองนาที ตอนนี้เรามาเดินเล่นกันนะจ้ามาออกกำลังกายมันหยุดอีกแล้ว ลิงหน่อยอัน ด้านหลัง เหมือนฝนจะปล่อยลงมาอีกแล้ว ฝนกำลังลงเม็ดอีกแล้ว ฝนฝนตกแดดออก
แล้วก็จอกข้าวแล้วผมมีอาชีพดังอยู่ในนั้น
บักลิงน้อยกับสิเปียกเพราะว่าไม่ได้ใส่เสื้อกันฝนมาจ้ะ มันมาแล้วเม็ดเป็นไงเลย